สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่กุ้งก็พาดีไซน์กับเกลลี่มาเที่ยวนะคะทุกคนนี่แล้วตอนนี้นะ กิจกรรมแรกที่เขาจะทำกันนะคะ ก็คือตักไข่นะคะทุกคนโอ้โห ลูกละยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบค่ะดีไซน์เอากี่ลูกคะ
เอาสาม
เอาสามลูกเลยเหรอ
ได้หนูก็เอาสามลูก
คนละสามลูกเหรอคะ
ดีไซน์ทีวี
อ่าดีไซน์ตักเลยค่ะ
มาใคร
ดีไซน์ได้ยัง พี่เกียวได้แล้วสามลูก
ถ้าทานเอาปลาไหมเอาปลาไหมปลาเอาปลาไหม
ของหนูได้เลขสามนะคะลูก
เอาไหมไปเลือกไปแล้วก็เลขหนึ่ง
อ่าดีไซน์ตักครบยัง พี่เกียวได้เลขสามเลขหนึ่ง
อ่า แล้วเลขหกเอาไหมหนูหนูจะแลกไหมคะตุ๊กตา
เลขหก
เอาตุ๊กตาหรือว่าจะเอาของ
หรือว่าระบายสีคะ
ต่อไปเลือกของค่ะต่อไปของดีไซน์
เบอร์ห้านะคะ
ดีไซน์ได้เบอร์ห้า
แล้วก็เบอร์ห้า
เบอร์ห้าสองอัน
แล้วก็เบอร์สาม
โอ้เบอร์สามกับเบอร์ห้า
หมดเลยลูกไหมเข้ามาเลย
ดีไซน์ได้ตุ๊กตาหมดเลย
ตา
นั่นไงมีสมุดระบายสีด้วยนะลูก
เอาไหมป้าป้าให้หนูเลือกกันเลยสาม
อ่าโอเคตุ๊กตาอันนึงสมุดระบายสีอันนึงก็ได้ลูก
ตัวนี้เหรอลูก
อ่าดีไซน์เลือกเลยจะแบบไหนคะ
เอาเลยอันหนูหยิบเอาเลยป้าให้หนูเลือกสามชิ้น
นี่ได้แล้วสรุปดีไซน์เลือกอะไรมาคะ สมุดระบายสีไหนขอดูหน่อยค่ะ นี่ไปพี่เกลไปนู่นแล้วไปเร็วนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่ก็จะมาเล่นปาโป่งกันนะคะโอ้โห มาดูกันว่าดีไซน์กับเกลลี่จะปาถูกกี่ดอกกี่ลูกนะคะทุกคน อยากได้นี่เขาบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นี่นะคะทุกคน <laughs> จะปาโดนหรือเปล่าเอ่ยมาลุ้นกัน ต้องโดนทั้งสามดอกเลยค่ะ พี่เกลลี่โอ้พี่เกลลี่เสร็จแล้ว ตาดีไซน์ โอ้ย ดอกแรกไม่โดน โอ้ยดอกที่สองก็ไม่โดนดอกที่สามดอกที่สาม ดอกที่สามไป ไม่ใช่ปลาอย่างนั้น <laughs> เอ้ย นี่นะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนผ่านไปแล้วนะกับการปาโป่งของดีไซน์และเกลลี่นะคะทุกคนไม่ได้สักคนเลย เร่งเร่งโอ้ยตาดีไซน์
มาไม่โดนเลย
ไม่ถึงเลย อ่ะแก้มือค่ะเข้าไปใกล้ใกล้สุดโอ้ยเบาๆต้องเบากว่านี้ต้องเบากว่านี้อย่าให้กระป๋องหล่น โอ้เบาก็เบาเกินเบาเกินเบาเกิน โอ้ยพลาดพลาดพลาดไม่ได้นะทุกคนหมดไปหลายร้อยแล้วไม่ได้เลยสักลูกเลยสัก วเลย อ่ะรอบนี้เป็นรอบแก้มือนะคะให้พี่หยกกับพี่ใหม่มาแก้มือให้นะทุกคนเพราะว่าดีไซน์กับเกลลี่ปาไม่โดนนะคะ
ไป ได้เล็งดีๆลูก
ก็คือต้องปาให้โดนเป็ดที่อยู่ข้างบนนะไม่ให้โดนกระป๋องไม่ให้โดนกระป๋องหล่นนะ
คิดได้เลยลูกไม่มีเส้นครับอ่า
อ่ะ
วางมาก็ได้
พี่ใหม่แก้มือให้น้องหน่อยค่ะ
ป้าต้องหัวเป็ดนะนะป้าต้องหัวเป็ดนะ
ปาตรงหัวเป็ดปาตรงหัวเป็ด
เออ
ห้ามให้โดนกระป๋องโอ้ยพลาดพลาด
โอ้ ยไม่ต่างกับน้องเลยดูดิ
พี่หยกพี่หยกพี่หยก
ตัวนี่แขนยาวอยู่นะเด็กๆอ้าว
เอ้ ย
เป็นอะไรกันเนี่ย
เย้
ฮัลโหล
ยไม่ได้เพราะว่ากระป๋องหล่น
มันเปียกนะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เราไม่โดนนะไม่โดนลงปลาให้ดูมาเนี่ยดูนะเขาเอื้อมไปอย่างนี้ก็ได้นะลูกขึ้นไปอย่างเงี้ย
กระป๋องหล่นไม่ได้นะ
ใกล้ๆได้ไม่เป็นไรนะเนี่ยดูนะเขาเอื้อมไปอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้สักคน
ลูกละตัว
อะไรกันเนี่ย
เอาอยู่ไหมครับ เอาอยู่ไหมสี่ลูกห้าสิบครับ
<laughs> ไม่โดนเลยอ่ะไม่โดนไม่ได้อ่ะนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เล่นของเล่นแล้วก็เครื่องเล่นนะหมดไปหลายร้อยแล้วนะไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนเมื่อกี้ปลาโป่งก็แล้วปลากระป๋องอะไรก็แล้วนะไม่ได้ตุ๊กตาสักตัวเลยนะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็มาซื้อไอติมหลอดนะอ่าหลอดละห้าบาทนะคะเอาเอาน้ำอะไรบ้างเอ่ยเอาส้มเขียวโค้กแดง นี่หลอดละห้าบาทนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะนี่ ยี่สิบบาทอ่ะแบ่งแบ่งพี่เกลลี่ด้วยแบ่งน้องทันน้องเตอร์ด้วยแบ่งกันค่ะไป กินคนละอันก็พอแล้วลุงนี่ไงเนี่ยเนี่ย น้องอยู่นี่ โอ้โหนี่นะคะเกลลี่โอ้โหสนุกใหญ่เลยดีไซน์ล่ะดีไซน์ โอ้ดีไซน์ไหนเนี่ยดีไซน์ดีไซน์มาทางนี้หน่อยดีไซน์มาแล้วทุกคน <laughs> สนุกกันใหญ่เลยนะสองสาวนะเด้งดึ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 งโอ้โหฉีกขาโชว์ด้วย โอ้โห นี่นะคะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็เหมาลำรถไฟนะคะทุกคนเด็กๆโอ้โหเล่นรถไฟกันแล้วนะดีไซน์เกลลี่น้องธันวานะคะแล้วก็ตามมาด้วยน้องเตอร์นี่พี่ไม้คอยเดินตามธันวานะคะ <laughs> ว้าวเหมาลำเลยนะวันนี้เหมาไม่ใช่เขาเรียกว่าเหมาขบวนนะทุกคน <laughs> ขับรถไฟหน่อยขับรถไฟหน่อยหัวขบวน <laughs> กระชุกกระชักกระชุกกระชักกระชุกกระชักปูนปูน <laughs> ปูนปูนโอ้โหดีไซน์กับเกลลี่ย้อนวัยนะคะทุกคนแต่ว่าคอยจะหันมามองด้านหลังเพราะว่าเป็นห่วงน้องธันวานะกลัวว่าน้องจะยืนนะนี่เกลลี่กับดีไซน์ก็เลยคอยหันมาดูน้องนะคะทุกคน <laughs> เป็นพี่คอยดูแลน้องน่ารักมากเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมหันไปมองน้องกันใหญ่เลยกลัวน้องยืนแล้วน้องจะตกรถนะมาแล้วรถไฟมาแล้ว พี่ไม้ตักปลาเหรอคะ
ครับ
ว้าวนี่มาดูพี่ไม้ตักปลากันบ้างนะทุกคน
แต่ก่อนนี้ผมมันเป็นเซียนตักปลาโนหนึ่งอยู่แล้ว
นี่โอ้โหมาดูมาดูมาดูเซียนโนหนึ่งตักปลากัน <laughs> นู่นนู่นนู่นคู่นู้นคู่นู้นได้ได้หรือยังคะพี่ใหม่ <laughs> เฮ้ยพี่ไม้ได้แล้วหนึ่งตัว เฮ้ยพี่ไม้ได้แล้วสุดยอดนี่ โอ้ กระดาษขาดยังพี่ไม้ขาดแล้วไปนิดนึงยังได้อยู่ยังได้อยู่ ว้าวพี่ไม้ได้อีกแล้วเฮ้ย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 วู้วู้วู้ กองเชียร์ไงกองเชียร์โน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้นได้ยัง <laughs> ทางโน้นยังไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ยอันนั้นมันตายแล้ว พี่ไม้กำลังหาอยู่นะว่าจะเอาตัวไหนดีนะ เออ นี่พี่ไม้ได้สองตัวนะคะทุกคน
ลูก
อ่านี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็พากันมาปากระป๋องนะคะ
พอลูกหนึ่งเราคว้างลงหมดอย่างนี้โอเคนะ ถ้าลงอย่างนี้จะได้ตุ๊กตาเลย
ทุกคน
เข้าใจนะลูกกับคว้างคนละฟอง
ต้องปาให้ตกทั้งสามกระป๋องนะถึงจะได้นะ
ใส่เข้าไป ยกมือลุก คว้าง
ปาแรงๆขว้างแรงๆ
ปัง เอ้ยได้ลงกันเดียว เอาใส่เข้าไปลูกแรงๆลูกปังลงเดียวอีกเอาผู้ชาย
ดีไซน์ขว้างเลยแรงๆแรงๆ
ลูกกระท้ายเลี้ยงให้ดีลูก ข้างล่างลูกไม่ได้บอลไม่ได้ทำให้ดูนะลูกแค่ยกมือขึ้นข้างแค่นี้เองลูกมันไม่ได้ยากอะไรเลย เออเอาอีกห้าสิบบาท
<laughs>
ช่วย อ่าอ่า อ่าให้สี่ลูกอ่า เอา
เดี๋ยวกี่รอบแล้วเนี่ย
รอบที่สองครับ ปังไม่ได้ยกมือไอ้เหลือเดินโอ้โหอย่างนั้นแหละลูกโอ้โหลูกกระท้าย ชนะลูกหนึ่ง คนเรียนเด็ก
เอ้ยหมดไปแล้วไม่ได้อีกแล้
ไม่ได้นะครับโอเคครับผม
ว เป็นยังไงคะ มันยากเหรอคะ
นี่นี่นี่ถ้าเราอยากได้เราต้องคว้างโต๊ะโต๊ะลงนี่ลงหมดอย่างนี้เลือกเอายี่สิบบาท
ใช่ ใช่ไหมปะ
เลือกได้ทั้งร้าน
นี่นะก็เป็นประสบการณ์จะได้รู้ไงว่าแบบอะไรเป็นยังไง <laughs> นี่นะคะทุกคนวันนี้แม่กุ้งก็พาดีไซน์กับเกลลี่มาเที่ยวงานวันเด็กนะคะ ทุกคนสนุกสนานกันมากเลยนะแล้วตอนนี้นะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เกลลี่บ๊ายบายดีไซน์บ๊ายบาย